เรียบร้อย โอ้โหเป็นไงปักมือ
ระวัง
โอเค
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะสีขาวกำลังแซงสีม่วงค่ะช่องวิ่งที่หนึ่งกำลังหลาดไปนะตอนนี้ใครจะไปก่อนนู่นสีเขียวสีเขียวส่งไม้ก่อนสีขาว เอาสีขาวนะตอนนี้สีขาวโอ้โหสีขาวแซงมาแล้ววับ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 สีขาวโอ้โหตอนนี้สีขาวนำแล้วส่งไม้ ไม้สามไม้สามสีขาวโอ้ไล่มาสีเขียวโอ้โหสีเขียวกำลังจะแซงสีขาวอยู่นะตัวตั้งตัวตรงมาเลยเอาล่ะรอบนี้มีรถมีรถนะคะตอนนี้เอาแล้วค่ะมาแล้วไล่กันมาสีขาวหรือสีเขียวนะตอนนี้ นำมาแล้วนะโอ้มาแล้วนะคะขาดลอยไปซะแล้วนะ ที่หนึ่งสีขาวมาแล้วสีเขียวมาแล้วที่สองสีเขียวมา สีแดงไล่มาแล้วนะที่สามสีม่วง ที่สี่สีแดงอ่า
รางวัลที่หนึ่งร้อยสิบแปดประเภทสองร้อยเมตรชายมัธยมศึกษาปีที่สาม ขอกราบเรียนเชิญคุณครูทัศนีอักษรสังกุลเป็นผู้มอบรางวัล ที่หนึ่งสีแสด ที่สองสีม่วง และที่สามสีฟ้า
ต่อไปจะเป็นรายการแข่งขันที่หนึ่งสี่เจ็ด วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรป หก หญิงรอบชิงชนะเลิศช่องวิ่งที่หนึ่งสีขาว สองสีม่วงช่องวิ่งที่สามสีเขียวช่องวิ่งที่สี่สีบานเย็นช่องวิ่งที่ห้าสีแดงช่องวิ่งที่หกสีฟ้าช่องวิ่งที่เจ็ดสีเหลืองช่องวิ่งที่แปดสีแสด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่เธอ
รายการที่หนึ่งร้อยแปดประเภทหนึ่งร้อยเมตรมัธยมศึกษาปีที่สามชายที่หนึ่งสีเหลือง
เข้าที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สวอนเชียร์ระวังพร้อมสามสี่
ระวัง
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะตอนนี้ทางโน้นเคลียร์พื้นที่ด้วยนะคะสี่คูณร้อยโค้งที่หนึ่งส่งให้ตัวไม้ที่สองแล้วนะคะมาแล้วนะคะไม้ที่สองไม้ที่สองกำลังจะรับไม้ สีเหลืองรับก่อนไปแล้วนะคะตอนนี้สีเขียวกำลังแซงไป สีเหลืองสีเขียว สีบานเย็นตอนนี้วิ่งพอๆกันนะคะตอนนี้จะวิ่งขนาดไหนยังไม่รู้วิ่งร้อยเมตรหรือวิ่งสองร้อยเมตรยังไม่ทราบนะคะค่อยๆมากำลังค่อยๆมามหกวิ่งเต็มช่องนะคะแต่ช่องวิ่งดีมากเลยค่ะดีมากตอนนี้นะคะมาแบบสปิริตเลยนะคะวิ่งได้เท่าไหร่เท่านั้นค่อยๆมากันมา เอาเข้าเส้นให้หมดนะคะเข้าเส้นให้หมดกำลังตามกันมาอย่างติดๆอย่าง เอาละคนสวยกำลังนำหน้าอ่าและคนสวยต่อไปก็นำมาตามกันมาติดๆโอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรล้มแล้วลุกมาใหม่ลูกล้มแล้วลุกมาใหม่ดีมากดีมากตอนนี้คนสวยสีเหลืองกำลังเข้าช่องวิ่ง เข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะตอนนี้แดงที่สองบานเย็นที่สามนะคะมาแซงกันจิ๊ดจิ๊ดตอนเข้าเส้นชัยนี่เองตบมือกับสีฟ้าหน่อยค่ะ อุตส่าห์ล้มแล้วลุกมาดีมากค่ะตบมือพี่มหกหน่อยค่ะลูก ช่องวิ่งเต็มเลยนะคะดีใจมากนะคะสุนทรียะนะคะในการชื่นชมดนตรีกีฬาโอเคนะคะ ผู้ชายนะคะสี่คูณร้อยเมตรมหกผู้ชายค่ะ
รถนิสสันมาร์ชทะเบียน หกเจ็ดห้าแปด เชียงใหม่นะคะขอให้ไปที่รถของท่านด่วนค่ะ รถนิสสันมาร์ชทะเบียน หกเจ็ดห้าแปด เชียงใหม่ขอให้ไปที่รถของท่านด่วนค่ะ ท่านเปิดไฟรถทิ้งไว้นะคะขอให้ไปที่รถด่วนค่ะ รางวัลที่หนึ่งร้อยหกประเภทหนึ่งร้อยเมตรชายมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่หนึ่งสีเหลือง ที่สองสีเขียว และที่สามสีส้ม
นักเรียนชมเชียร์ลีดเดอร์สีขาวนะคะที่กำลังชมและเชียร์นะคะขอนั่งลงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอบใจล่วงหน้าค่ะ ขอนั่งลงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
รายการที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายมัธยมศึกษาปีที่สาม
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ หนึ่งสี่แปดวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
ขอกราบเรียนเชิญคุณครูกัลยาณีเอี่ยมสายเป็นผู้มอบค่ะ
มหกชายรอบชิงชนะเลิศช่องวิ่งที่หนึ่งสีม่วง ช่องวิ่งที่สองสีเขียวช่องวิ่งที่สามสีบานเย็นช่องวิ่งที่สี่สีแดงช่องวิ่งที่ห้า สีฟ้าช่องวิ่งที่หกสีแสดช่องวิ่งที่เจ็ดสีขาว ช่องวิ่งที่แปดไม่มีค่ะ
ที่หนึ่งสีเหลือง
เข้าที่
ที่สองสีฟ้าและที่สามสีเขียวค่ะ
ระวัง
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะตอนนี้สีเขียวกำลังโอ้โหควบควบไปเช่นเดียวกันตอนนี้ใครจะหนีใครได้นะคะนำหน้ารวบไปหนึ่งรวบไปสองสีเขียวรวบไปแล้วสองนะตอนนี้สีขาวสีเขียวนำมานะสีแสดโอ้โหสีแสดขยงขยงนำหน้าไปโอ้มีลุ้นเลยนะคะตอนนี้นะคะคือสูสีมากสูสีกันมากเลยนะสีแสดรับไม้สีเขียวโอ้โหสีเขียวเข้าโค้งมาควบควบควบตามด้วยสีขาวใครจะเข้ารับไม้ก่อนในคนที่สี่ที่สี่นะคะตอนนี้มาแล้วนะคะมาแล้วสีอะไรเอ่ย สีอะไรเอ่ยสูสีกันมากสูสีกันมากสีเขียวนำหน้ามาโอ้ยอย่าสีเขียวสีเขียวที่หนึ่งสีขาวที่สองบาเดียนที่สามสีแสดสีสี่ม่วงห้าแดงหกเจ็ดฟ้าครบหมดทุกช่องวิ่งเข้าช่องวิ่งหมดแล้วนะคะค่ะ
การมอบรางวัลรายการที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าประเภทสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงมัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่หนึ่งสีฟ้า ที่สองสีแดง และที่สามสีเหลือง รายการที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประเภทสองร้อยเมตร มัธยมศึกษาปีที่ห้าหญิง ที่หนึ่งสีฟ้า ที่สองสีเขียว และที่สามสีเหลือง
รายการต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันวิ่งผลัดแปดคูณห้าสิบเมตร นักเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก ทั้งหญิงและชายนะคะ รายการแรก วิ่งแปดคูณห้าสิบเมตรหญิงม หนึ่ง อ๋อสวัสดิการเอาน้ำมาที่ คณะกรรมการตัดสินด้วยค่ะ สวัสดิการนะคะ ขอน้ำมาที่คณะกรรมการตัดสินด้วยค่ะ นักเรียน ดื่มน้ำหมดไปแล้วค่ะ สวัสดิการโรงเรียนนะคะ เรายังมีการแข่งขัน รายการวิ่งผลัดแปดคูณห้าสิบเมตรนะคะทั้งม หนึ่งถึงม หกเลยนะคะชายหญิง แล้วยังจะมีกีฬาพื้นบ้านอีกห้ารายการนะคะดังนั้น การชื่นชมเชียร์นะคะวันนี้ขอให้นักเรียนนะคะช่วยแชร์มาชมกีฬาด้วยนะคะถ้าดูกองเชียร์แล้วดูกีฬาด้วยนะคะ วิ่งผลัดแปดคูณห้าสิบเมตร จะมีผู้วิ่งแปดคนด้วยกันนะคะแล้ววิ่งคนละห้าสิบเมตรดังนั้น ช่องวิ่งของเรานะคะก็จะมีนักกีฬาไปยืนตามจุดนะคะแปดคนดังนั้นขอให้เคลียร์พื้นที่ให้ด้วยนะคะเคลียร์พื้นที่ให้ด้วย คนชมกองเชียร์นะคะคนชมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ขอความกรุณาท่านนั่งขัดสมาธิเลยนะคะขอกรุณานั่งเป็นที่เป็นทางหน่อยนะคะอย่ายกก้นขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพราะไม่สามารถมองตามจุดปล่อยตัวกับนักนักกีฬาที่อยู่ตามจุดได้นะคะ ขอความกรุณานะคะถ้าชื่นชมในการเชียร์ลีดเดอร์ก็นั่งขัดสมาธิ